สวัสดีครับ ผมร้านปลาไวอะไหล่งานเชื่อม วันนี้ มีสินค้าทางช่องทางออนไลน์ที่จำหน่ายอยู่ทั้งใน Shopee และ Lazada มานำเสนอนะครับ รายการแรกเป็น Contact Tip ทรงพานาขนาด ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ Contact Tip รายการนี้ที่เราจำหน่ายเป็นตัวค่อนข้างหนานะครับผม เออเนี่ยครับ ความยาวของ Contact Tip ตัวนี้จะประมาณ สี่สิบห้า มิล Contact Tip พานาเนี่ยจะมีตัวสั้นก็มีนะครับ จะยาวประมาณ สี่สิบ มิล แต่ตัวนี้ยาว สี่สิบห้า มิลโดยประมาณนะครับผม ก็เป็นขนาดมาตรฐานโดยทั่วไปที่นิยมใช้กันอยู่ตามท้องตลาดนะครับ รายการที่สองที่เราจำหน่ายเป็นชุดในเซตนี้นะครับ จะเป็น nozzle ที่ใช้กับ Contact Tip พานานี่แหละ หรือว่าเรียกว่า nozzle พานา สองร้อย แอมป์ จุดเด่นของสินค้ารายการนี้ที่ทางเราภูมิใจนำเสนอนะครับ ก็เรื่องความหนานะครับผม ความหนาที่วัดได้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดหก มิลนะครับ จะมีให้ในชุดนี้จำนวน หนึ่ง ตัวนะครับ และหนึ่งจุดเด่นของ nozzle ตัวนี้ เอ่อ คืองานปานีตมากนะครับผม และแผ่นกันช็อตสีขาวที่ท่านเห็นอยู่นี้ ทนความร้อนมากๆเลยนะครับ เอ่อ มีหลายรุ่นหลายโรงงานหลายยี่ห้อที่โดนความร้อนแล้วแผ่นกันช็อตตัวนี้ก็จะหลุดออกไป แต่ nozzle ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถทนความร้อนได้สูง เพราะโรงงานนี้ใช้เครื่องจักรอย่างดีในการประกอบต่างๆนะครับ รายการต่อมาจะเรียกว่า Nozzle Cleaner หรือเรียกภาษาไทยสั้นๆว่าเจลจุ่มหัวหัวเชื่อม ไว้ทำความสะอาด Contact Tip และ Nozzle เอ่อ รายการนี้ เอ่อ กระป๋องนี้จะหนัก สองร้อย กรัมนะครับ ตามท้องตลาดก็จะมี สองร้อย กรัม สี่ร้อย กรัม สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แต่ตัวนี้จะเป็น สองร้อย กรัมนะครับ สินค้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้จะจำหน่ายเป็นชุด มี สาม อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง ก็จะมี Contact Tip ขนาด ศูนย์จุดแปด สิบ ตัว Nozzle หนึ่ง ตัว และก็เจลจุ่มล้างหัวเชื่อม